สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาท่านมาดูวิธีการปั๊ม follow นะครับผมปั๊ม follow IG ปั๊มติดตาม ปั๊มผู้ติดตาม IG อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันดีมากๆนะ เวลาเราทำให้ account หนึ่งของเรานะมันดูดีดูมาตรฐานนะครับผมนั่นก็คือการปั๊ม follow นั่นเองนะ ถ้าเป็น Facebook ก็อาจจะเป็นการปั๊มผู้ติดตามfollow Facebook นะ แต่อันนี้จะเป็น follow ของ IG นั่นเองครับผมเออนั่นแหละนะครับผมก็เป็นการปั๊ม follow IG นะครับผมถือว่าดีมากๆครับผมเวลาเราดันดันโพสต์ดันอะไรอย่างงี้ เวลาคนเข้ามาดูมันก็เฮ้ยมันก็น่าเชื่อถืออยู่นะ ระดับหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยเออนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปั๊มดีกว่านะครับ คือผมใช้บริการปั๊มตัวนี้นะเป็นการปั๊มของทาง Followthai นั่นเองนะครับผมดีบริการเขาบอกว่าเป็นบริการที่ดีการันตีแน่นอนว่าปลอดภัยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะเอานะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน Line แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม Line นะก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับ กดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่ตรง ID Line ครับผม Line ID นะครับ ให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊มแอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น Line ID นะครับเป็น Line ID ของทาง Followthai ครับเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับ กดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับเอาเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่หน้าแชทแล้วนะครับพอเราเข้ามาในแชทนี้ เราก็พิมพ์บอกพนักงานเขาเลยครับว่าเราจะซื้อ follow ครับผม ตามนี้เลยครับผมซื้อ for IG ครับโอเคครับทางนี้พนักงานนะครับผมพนักงานเขาก็บอกมาว่าต้องการเป็น for ต่างชาติหรือ for ไทยล้วนดีครับ ผมก็จะเอาเป็น for ต่างชาตินะครับ มาแล้วครับผม rate ราคาโปร follow IG ต่างชาตินะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันก่อนดีกว่านะ มันก็จะมีตั้งแต่ 100 follow นะครับผมจนถึงหลัก 100,000 follow นั่นเองนะครับผมราคาก็ไล่กันตามระดับเลยนะครับผมโอ้มีหมดเลยนะ 59 บาทจนถึงระดับ 9,990 บาทนะครับผม ก็จะมีเริ่มมีแถมนะ เริ่มมีแถมก็ในช่วง 1,000 follow นั่นเองนะครับ เราก็จะเอา 1,000 follow นะครับผมบอกเขาไปเลยก็ว่า 1,000 follow นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ส่งมาเป็นพวก QR code นะทุกคนนะ ก็จะสามารถสแกนจ่ายชำระเงินนะครับผมตรงนี้ได้ทุกธนาคารนะเนี่ยครับเนี่ยมันจะสามารถสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารนะครับผมแล้วก็แอป True Money Wallet นะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับทำง่ายครับสะดวกมากเลยนะครับผมใครที่ใช้แอป True Money Wallet ก็สามารถสแกนจ่ายได้นะครับผม นะโอเคสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนนี้เขาจะบอกเป็นราคานะ มีบอกราคามีบอกยอดด้วยนะว่าต้องชำระเท่าไหร่นะครับผม199นะครับผม เดี๋ยวผมไปชำระเงินก่อนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ชำระเงินทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวเราทำการส่งสลิปให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขารอนานนะครับไม่ได้ ส่งสลิปครับ199ครับผม ส่งไปครับ ให้เขาตรวจสอบครับผมคราวนี้ตรวจสอบยอดตรวจสอบเลขบัญชีตรวจสอบอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ทางพนักงานเขาก็ตอบกลับมาแล้วนะว่า ให้เราส่งชื่อ IG มาให้กับเขานะครับผมได้ครับส่งชื่อ IG ไปให้เขาเลยครับง่ายๆครับไม่ต้องแบบส่งลิงก์ส่งอะไรให้ยุ่งยากนะเดี๋ยวเขาไป search หาเอานะครับผม นี่ครับผมชื่อ IG ผมนะครับผมก็ส่งชื่อ IG ไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาจะทำการปั๊มให้ทันทีครับผมรวดเร็วทันใจแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะโอ้โหเร็วมากเลยครับผมนี่มาแล้วครับ เนี่ยจะบอกว่า IG ของเรามียอดดั้งเดิมมี Follow เท่าไหร่ 14.6K อย่างนี้นะครับผมเขาก็บอกว่ายอดเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วระบบกำลัง run นะครับ run ตัวเองขึ้นนะครับตอนนี้รอสักคู่นะครับ รอ2คู่ก็ได้รอ3คู่ก็ดีนะครับผมว่ากันไป <laughs> นะครับผมตอนนี้เราก็มาดูกันในโปรไฟล์ IG ของเราเลยนะครับผมเห็นไหมครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมานะเป็นตอนนี้เป็น 15.7K แล้วนะครับผมขึ้นเร็วมากนะครับผมทำงานรวดเร็วทันใจราคาถูกใจแน่นอนเลยนะครับสำหรับ Followthai นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ